สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ Morning Wealth นะคะ วันนี้วันหยุดนะคะ ก็เลยหาเรื่องราวดีๆนะคะ มาฝากกันโดยเฉพาะสำหรับใครที่อาจจะเข้าสู่ช่วงการตัดสินใจของการเปลี่ยนงานนะคะ เพราะว่าปลายปีแบบนี้หลายคนก็คิดนะคะ ว่าปีหน้านั้นจะพัฒนาการตัวเองอย่างไร เปลี่ยนไปทำงานที่ก้าวหน้าขึ้น เปลี่ยนสายงานหรือว่าเปลี่ยนองค์กรในรูปแบบไหนนะคะ โดยปกติแล้วค่ะ เวลาเราเปลี่ยนงานแต่ละครั้งนะคะ ไม่ว่าจะทำงานมานานแค่ไหน มีประสบการณ์ทำงานมากี่ที่ก็ตาม แต่ก็มักจะมีความตื่นเต้นและความท้าทายเกิดขึ้นเสมอนะคะ เพราะว่าเราจะต้องไปทำความรู้จักกับเพื่อนร่วมงานใหม่ กับหัวหน้าใหม่ กับสถานที่ทำงานใหม่ แล้วก็เนื้องานใหม่ๆด้วยค่ะ แต่ถ้าเป็นชีวิตปกติคงทำงานกันง่ายหน่อย คงเข้าขากันง่ายหน่อยนะคะ แต่พอเป็น New Normal ต้องทำงานทางไกลก็อาจจะทำให้เกิดความท้าทายขึ้นค่ะ วันนี้นะคะเรามีคำแนะนำที่น่าสนใจนะคะ จากแคทเธอรีน เบรเซลค่ะ ซึ่งเป็นผู้สื่อข่าวเศรษฐกิจนะคะของสถานีโทรทัศน์ CNN ค่ะ เธอไปรวบรวมนะคะความคิดเห็นของผู้เชี่ยวชาญที่แนะนำสำหรับใครนะคะที่ต้องเริ่มงานใหม่แล้วก็ต้องทำงานแบบ virtual มาฝากกันค่ะ อย่างแรกเลยนะคะ ต้องเตรียมตัวให้พร้อมสำหรับการเริ่มงานวันแรกนะคะ เรื่องนี้ค่ะ แอนดรูว์ แมคคาสกิลนะคะ ซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการทำงานของ LinkedIn ค่ะ บอกว่าการเตรียมตัวให้พร้อมเนี่ยหมายถึงเตรียมทุกอย่างเลยนะคะ ทั้งตัวเราแล้วก็อุปกรณ์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นคอมพิวเตอร์เองนะคะ โต๊ะทำงาน หรือแม้แต่สิ่งที่จำเป็นนะคะ ในการที่ต้องติดต่อประชุมหรือว่าสื่อสารทางไกลนะคะ ซึ่งสิ่งเหล่านี้ต้องเตรียมไว้ให้พร้อมก่อนเสมอนะคะแล้วก็ก่อนที่เราจะเริ่มงานนะคะ ก็ควรใช้โอกาสในการศึกษาข้อมูลของบริษัทนะคะ ผ่านเว็บไซต์หรือว่าอินทราเน็ตนะคะ ให้เราเข้าใจว่าองค์กรนี้มีนโยบายอย่างไร mission vision คืออะไรนะคะ หรือแม้แต่ถ้าเรามีโอกาสเข้าไป community ขององค์กรจะได้พอเห็นภาพที่ใหญ่ขึ้นนะคะว่าคนในองค์กรนั้นมีลักษณะมีพฤติกรรมหรือว่ามีนิสัยไปในทางไหนจะได้เข้ากับองค์กรได้ง่ายขึ้นค่ะส่วนที่2นะคะก็คือ ask for buddy นะคะหรือว่าเอ่ยปากขอคู่หูค่ะ เรื่องนี้นะคะ เรนาธา ดิโอเนโลนะคะซึ่งเป็นหัวหน้าเจ้าหน้าที่ฝ่ายบุคคลของบริษัทจัดหางานที่ชื่อว่า Zip Recruiter นะคะบอกว่าในความเป็นจริงแล้วเนี่ยการที่เข้าไปเริ่มงานใหม่อย่าเขินอายนะคะที่จะขอเจ้านายนะคะว่าเราเนี่ยควรจะมีพี่เลี้ยงหรือใครที่ประกบนะคะคอยให้คำแนะนำเราในระหว่างการเริ่มต้นทำงานได้หรือเปล่าค่ะเพราะว่าเจ้านายเองหัวหน้างานเองอาจจะไม่ได้มีเวลามาตอบเรื่องเล็กๆน้อยๆหรือว่าเรื่องที่เป็นรายละเอียดปลีกย่อยระหว่างการทำงานได้ การมีบัดดี้ก็จะช่วยให้เรานะคะสามารถทำงานได้อย่างลื่นไหล แต่ถ้าเขาไม่มีมาให้สิ่งที่จำเป็นต้องทำคือก็ร้องขอไปได้เลยค่ะ ซึ่งการร้องขอ buddy แบบนี้นะคะก็จะทำให้หัวหน้าเนี่ยเขาเห็นสัญญาณด้วยค่ะว่าเรานั้นตั้งใจทำงานจริงๆค่ะส่วนที่3นะคะก็คือ build your network นะคะพยายามสร้างความสัมพันธ์ให้เกิดขึ้นนะคะในที่ทำงาน โดยปกติแล้วนะคะถ้าเป็นช่วงเวลาที่ไม่ใช่โควิด -19 เนี่ยความสัมพันธ์ที่ดีจะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อเราพูดคุยกันในระหว่างการประชุม หลังการประชุมระหว่างไปทานกาแฟหรือทานข้าวกลางวัน หรือมีมื้อเย็นในบางครั้งนะคะ แต่พอสถานการณ์แบบนี้นะคะไม่ได้เจอกันแบบ face to face หรือว่าเจอกันแบบซึ่งหน้าเนี่ยก็อาจจะทำให้การพูดคุยแบบนั้นเกิดขึ้นได้ยากนะคะ แต่ไม่ต้องกังวลใจไปค่ะ เพราะว่าเรามีคำแนะนำที่น่าสนใจมาฝากกันด้วยค่ะซึ่งกูรูแนะนำนะคะว่าสิ่งที่ควรทำก็คือให้ถามหัวหน้างานของคุณนั่นแหละค่ะว่าใครที่คุณควรจะพบหรือรู้จักเนื่องจากว่าจะต้องทำงานด้วยกันค่อนข้างมากนับจากนี้ไปนะคะ หลังจากนั้นค่ะลองจัด session หนึ่งมานะคะ ใช้เวลาประมาณ 30 นาทีก็ได้นะคะ พูดคุยกับกลุ่มคนที่เราต้องทำงานใกล้ชิดกันนะคะ แต่ไม่ได้พูดคุยในเรื่องของการทำงานเพียงอย่างเดียวนะคะ ควรจะพูดคุยในเรื่องอื่น ๆ ที่เกี่ยวข้องที่จะทำให้เรารู้จักเขาได้มากขึ้น เช่น คุณเข้ามาองค์กรนี้ได้ยังไงทำไมคุณถึงสนใจเนื้องานนี้ มีอะไรที่อยากจะให้คำแนะนำเราหรือเปล่านะคะ หรือแม้แต่ในเรื่องของความต้องการหรือว่าเป้าหมายในชีวิตของเขาก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ ซึ่งการพูดคุยแบบนี้ก็จะทำให้เรารู้จักตัวตนของคนที่จะร่วมงานด้วยมากขึ้นนะคะ แต่สำหรับใครที่อาจจะทำงานแบบหลายคนนะคะ แล้วก็อาจจะต้องติดต่อในหลายหน่วยงานนะคะ สิ่งที่น่าสนใจคืออาจจะไม่ต้องใช้เวลาพูดคุยเยอะมากนักนะคะ แต่ใช้เวลา 15 นาทีก่อน meeting ค่ะ พูดคุยทำความรู้จักกับเขาเป็นการส่วนตัวซะก่อนนะคะ ว่าเอ๊ะเขาเป็นใครทำงานมามากน้อยแค่ไหนแล้ว เนื้องานที่เขารับผิดชอบคือส่วนไหน เราจะไปช่วยเติมเต็มหรือว่าสนับสนุนได้อย่างไรบ้าง ซึ่งถ้าเรื่องแบบนี้นะคะ ถ้าเราเปิดอกคุยกับเขานะคะ เล่าให้ฟังถึงสิ่งที่เราเป็น เขาก็น่าจะพร้อมเปิดอกคุยกับเราเช่นเดียวกัน ก็จะทำให้รู้จักกันได้มากขึ้น สร้างความสัมพันธ์ได้ดีขึ้น แม้จะอยู่ห่างไกลกันก็ตามค่ะคำแนะนำที่ 4 นะคะก็คือให้ส่องระบบ intranet นะคะ เรื่องนี้ค่ะทางด้าน Paul Wolf นะคะซึ่งเป็นรองประธานอาวุโสฝ่ายทรัพยากรบุคคลของเว็บไซต์จัดหางาน Indeed นะคะเขาแนะนำแบบนี้ค่ะ บอกว่าในความเป็นจริงถ้าเป็นองค์กรใหญ่อาจจะมีระบบ intranet นะคะที่ใช้กันภายใน ซึ่งเราก็จะเห็นนะคะไม่ว่าจะเป็นบรรดาเว็บบอร์ดนะคะหรือว่าการพูดคุยบทสนทนาที่เกิดขึ้นทำให้เราเนี่ยเข้าใจพฤติกรรมแล้วก็ culture ขององค์กรได้พอสมควรแล้วนะคะ แต่ในปัจจุบันนี้ก็อาจจะมีบรรดากลุ่มนะคะที่ตั้งขึ้นไม่ว่าจะเป็นกลุ่ม LINE หรือ Facebook กลุ่มนะคะเราลองเข้าไปส่องก็ได้นะคะว่าหน้าตาของคนที่เราร่วมงานด้วยเป็นอย่างไร การพูดคุยลักษณะนั้นเป็นแบบไหนนะคะ สามารถพูดคุยเล่นกันได้มากน้อยแค่ไหนระหว่างการทำงานร่วมกันในหน่วยงานของตัวเองหรือว่าข้ามหน่วยงาน ซึ่งแบบนี้ก็จะทำให้เราพอเห็นภาพ culture ขององค์กรได้ มากขึ้นผ่านสิ่งที่เขามีอยู่แล้วจากคนเดิมที่อยู่มาก่อนเรานั่นเองค่ะส่วนเคล็ดลับข้อที่ 5 เลยนะคะคือการเรียนรู้สไตล์การทำงานของหัวหน้างานหรือว่าผู้จัดการนั่นเองนะคะซึ่งเราก็สามารถเรียนรู้ได้ในหลายรูปแบบนะคะไม่ว่าจะเป็นผ่านอีเมลนะคะผ่านการคุยกันในแชทนะคะหรือว่าผ่านการสั่งงานเป็นต้นนะคะซึ่งโดยปกติหัวหน้างานมีหลายสไตล์ค่ะบ้างเนี่ยก็จะต้องมีการรายงานรายละเอียดของงานความคืบหน้าตลอดเวลานะคะแต่บางคนนะคะเขาก็ชอบปล่อยให้ทีมงานทำงานไปจนเสร็จนะคะแล้วก็เน้นในแง่ของ outcome หรือว่าผลของงานเป็นหลักให้อิสระการทำงานอย่างเต็มที่ซึ่งเราไม่มีทางรู้นะคะถ้าเราไม่ศึกษาหัวหน้างานของเราหรือผู้จัดการของเราให้ดีพอซะก่อนนะคะซึ่งถ้าเราศึกษาไปสักระยะหนึ่งแล้วยังจับทิศไม่ถูกนะคะผู้เชี่ยวชาญแนะนำว่าเราสามารถสอบถามไปตรงๆก็ได้นะคะว่าการทำงานของหัวหน้างานคนนี้ของผู้จัดการคนนี้ของเจ้านายคนนี้มีสไตล์อย่างไรนะคะเพื่อให้เรารู้เขานะคะแล้วก็อย่าลืมให้เขารู้เราด้วยบอกไปสักหน่อยนะคะว่าสไตล์ของเราเป็นแบบไหนนะคะจะได้ทำงานร่วมกันได้อย่างมีความสุขแล้วก็ปรับจูนกันให้เกิดสมดุลในการทำงานขึ้นค่ะ และข้อที่ 6 นะคะคือรับฟัง feedback อยู่เสมอนะคะโดย Dionello นะคะซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญฝ่ายทรัพยากรบุคคลค่ะเขาบอกแบบนี้นะคะว่า feedback เนี่ยถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญมากกับการเริ่มต้นทำงานนะคะโดยเฉพาะในช่วง 2-3 เดือนแรกจริงๆก็คล้ายๆกับช่วงของ probation นะคะที่ทางด้านหัวหน้างานกับบริษัทเนี่ยเขาจะพิจารณาว่าเราควรไปต่อกับองค์กรนี้หรือเปล่าและเรา match กับองค์กรนี้หรือไม่นะคะสิ่งที่ง่ายที่สุดนะคะก็คือร้องขอ feedback ไปจากหัวหน้างานหรือคนที่โค้ชคุณเป็นพี่เลี้ยงคุณโดยตรงเลยนะคะเพื่อให้เขาเนี่ยแนะนำเรานะคะว่าเราควรจะทำอย่างไรต่อไปบ้างซึ่งมี 3 คำง่ายๆเลยนะคะที่จะ get feedback ได้ดีค่ะ stop start and continue นะคะควรหยุดทำอะไรหรือเปล่าควรเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆเพิ่มเติมหรือไม่และสิ่งอะไรที่ควรทำต่อไป stop start and continue ค่ะ และข้อสุดท้ายข้อที่ 7 นะคะคือ be patient ค่ะคืออดทนนะคะการทำงานใหม่แล้วก็เป็นการเริ่มงานแบบทางไกลไม่ใช่เรื่องง่ายมากนักนะคะสิ่งที่ผู้เชี่ยวชาญพูดตรงกันคือความอดทนเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยนะคะอย่าลืมค่ะว่าการทำงานที่ว่าหนักแล้วเราก็ต้องไม่ลืมแบ่งเวลานะคะมาให้กับตัวเองได้พักกายพักใจบ้างนะคะหา balance หาสมดุลของชีวิตให้ดีนะคะแต่สิ่งสำคัญในช่วงเวลาแบบนี้พอทำงานแบบ work from home หลายคนทำงานหนักขึ้นอาจจะต้องสร้างความอดทนเพิ่มอีกสักหน่อยใน culture ที่เราไม่คุ้นเคยก็ยิ่งต้องเพิ่มความอดทนมากขึ้นแต่สิ่งที่สำคัญอย่าลืมจัดลำดับความสำคัญหรือว่า priority สิ่งที่เราต้องทำก่อนและหลังในแต่ละวันด้วยนะคะนั่นคือเคล็ดลับ 7 ข้อที่นำมาฝากกันสำหรับใครที่ต้องเริ่มงานใหม่ในช่วงเวลาที่ work from home หรือว่าทำงานผ่าน virtual แบบนี้เป็นกำลังใจให้อาจจะไม่ง่ายนักอาจจะค่อนข้างท้าทายแต่เชื่อว่าทุกคนผ่านไปได้แน่นอนค่ะ
ฝากกดติดตาม กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งช่วยเตือน ไม่ให้พลาดทุกข่าวสารดีๆ จาก The Standard Wealth ค่ะ